สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ ขอเสนอต้มจืดผักกาดดองขาหมูครับ เครื่องปรุงก็ตามภาพเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ ผัดสามเกลอให้หอม ใส่ขาหมูลงไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ พอหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่า ใส่ผงปรุงรสประมาณครึ่งก้อน น้ำเปล่าพอท่วมขาหมูนะครับ ใส่ขิงสีแว่น เติมผักกาดดอง สามร้อย กรัมครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เห็ดหอม คนให้เข้ากันครับ ปิดฝาต้มจนผักนุ่มประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วเปิดฝาออก พอผักนุ่มตามต้องการแล้วใส่กระเทียมโทนลงไปครับ ใส่มะเขือเทศอีกหนึ่งลูก ปิดฝาแล้วก็ต้มไปอีก สามสิบ นาทีครับ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ จะได้ขาหมูที่นุ่ม หอมน้ำแกง ผักกาดดองก็นุ่มครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม ช่องสองเราสตอรี่ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ